ผมสวัสดีครับเอ่อตอนนี้ทนาย ทีมทนายได้ออกมาแล้วนะครับผมเนาะ
ระวังรถเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุงจะได้กลับบ้านแป๊บหนึ่ง ระวังรถระวังรถนะครับ เฮ้ยระวังรถกันเองนะ อ่ะ
เดี๋ยวปรับ นั่งลงค่ะข้างหน้านั่งลง
โอ้ใกล้ไปไหมมันมันจะกลัวไอ้นั่นกันไหมเนี่ย
ค่ะ
กลัวกันไหมอ่ะ
เว้นระยะห่างหน่อยเว้นระยะห่างหน่อย
เอ่อพี่น้องสื่อมวลชน
ข้างหน้านั่งลงได้ไหมคะ
อย่างนี้
จ้ะข้างหน้านั่งลงได้ไหมคะ
พอดีผมเองเนี่ยวันนี้ก็มาทำหน้าที่ เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะได้เข้าใจว่ามาทำหน้าที่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องเชิญท่านทนายสุรชัย มาตรงนี้เพราะว่าหนึ่ง มันมีกระแสเรื่องที่เห็นว่าผมสองคนไม่เข้าใจกันเนี่ยมันไม่จริง พี่เบิ้มก็ยังเป็นพี่ผมอยู่เสมอ เราคุยกันเราทานข้าวกันตามภาษาพี่น้องทนายโอเค นะครับเรื่องที่หนึ่งคือให้จบก่อน เรื่องที่สอง นะครับ ปรากฏว่าสรุปใจความง่ายๆคือศาลท่านรอลงอาญาสองปีนะครับเดี๋ยวลุงจ่ายค่าปรับก็กลับบ้าน นะครับส่วนรายละเอียดมันเยอะมากพูดไม่พูดไม่หมดหรอก ลุงรอจ่ายค่าปรับแล้วกลับบ้านนะครับและไม่มีการบวกโทษ ไม่มีการบวกโทษใดๆนะครับนะ แล้วก็เหลือคดีสุดท้ายแล้วก็ต้อง อยู่ที่ทางท่านทนายสุรชัยดูแลต่อ ก็คือคดีหลักนะพี่เนาะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้แบบสั้นๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะคือไม่อยากให้ทุกท่านไปตีข่าวแบบดราม่าเกินไป นะครับเอาแค่เอาง่ายๆว่า วันนี้โอเคแหละรายละเอียดเยอะๆไม่พูดพูดสั้นๆคือรอลงอาญา เสียค่าปรับแล้วกลับบ้าน นะครับเดี๋ยวไปรอรับลุง รายละเอียดเยอะเดี๋ยวไปดูทีหลังว่ามันมีชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาต่อ นะครับเนาะโอเค
อืม
อะไรหน่อยไหมฮะ
อืมครับขออนุญาตต่อนะครับ
อะไรหน่อยไหมครับพี่
ก็ ท่านทนายสมเกียรติเป็นเจ้าของสำนวนดูแลคดีเรื่องนี้มาตลอด ท่านทนายสมเกียรติก็ ต่อสู้ ในมุมของว่าไม่มีเจตนา ก็คือจำเลยไม่มีเถนยจิตเป็นโจร การจะเป็นอาชญากรได้จะต้องมีใจข้น นี่ท่านทนายสมเกียรติก็นำข้อจริงอะไรเข้าสำนวน เพื่อให้กระจ่างแต่ว่าชั้นนี้ก็เป็นแค่เพียงชั้นต้น โดยสรุปก็คือว่า ลุงพลหรือจำเลยนะมีความผิดก็จริงแต่ว่าให้กลับตนเป็นคนดีรอลงอาญาสองปีนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นชั้นต้นในลำดับต่อไปสำนักงานธรรมรังสีก็จะรับไม้ต่อ
อืม
เพื่อ ต่อสู้ ในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเท่าที่จะมีต่อไป ก็
บัง
ถือว่าเป็นยกแรกยกสองกำลังศรีต้องรับภาระต่อไป ส่วนท่านนายสมเกียรติไม่ได้ไปไหนก็มอบหน้าที่ให้ทำรังสีดูแลแต่ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษา สำนวนอยู่ตลอดไป คือเราทั้งคู่ เอ่อเอาเอาเอาความเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง ไม่มีการแตกสามัคคีมีแต่จะร่วมมือกันทำงาน เพื่อให้ความจริงปรากฏเพื่อให้ ลูกความได้รับความเป็นธรรมนะครับ สำหรับ คดีใหญ่ต่อไปก็เราก็คง สู้ไปแนวทางตามที่เราเคยแถลงไว้แล้วครับก็หวังว่า ผู้ สนใจหรือผู้ที่ให้กำลังใจอยู่ วันนี้ลุงพลก็ ไม่ได้อยู่จองจำแล้วก็เดี๋ยวต้องเสียค่าปรับแล้วก็กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับโอเคนะฮะเอาสั้นๆนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ อ่า นะ ตีครับก็ ปรับ
พี่ทนายเบิ้มสวัสดีครับ
ครับมีปาก
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฮะ เขาสัมภาษณ์เหรอ เข้าไปแล้ว
ตกใจหมด
นะครับ ก็อันนี้รอจ่ายค่าปรับแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ